ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงค์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่าปรมาจารย์จอมยุทธนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นแนว Idle Roguelite ซึ่งผมนั่งเล่น ID ของคุณเดียโบเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยได้นอนตี 2ตื่นมาก็เล่นต่อมันเล่นแบบเพลินๆมากๆเกมนี้คือ ผมเล่นแล้วสนุกมากๆเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากดาวน์โหลดผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิว ID ของคุณเดียโบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเดียโบเล่นตอนนี้คือ 61 นะครับเนาะเป็นวันที่ 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ 1 ที่ผมเล่นตอนวันที่ 7 ปุ๊บเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเต๋าหมาเข้ามาด้วยใช่ไหมเป็นตัว collab ระดับ EX แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหมือนเขาจะเอาออกไปแล้วก็คือเป็นกิจกรรมที่เข้ามาแล้วออกไปเลยเว้ยกลายเป็นว่าเอ้าเราอุตส่าห์ทำไอตัว เนี่ยหลัวจิงจือเนี่ยมาตั้ง3ดาวลูกไฟใช่ไหมกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้เลยแต่ตัวมันเก่งมากเว้ยเดี๋ยวมารีวิวว่าตัวมันเก่งแบบขนาดไหนนะครับจากการใช้งานจริงเนาะแล้วก็ผมเนี่ยมาเล่น ID ของคุณเดียโบเพราะว่าพอดีคุณเดียโบมี2เกมหลักแล้วใช่ไหมก็คือ One Piece แล้วก็ตัวของถังซานเผอิญว่าคราวเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นปรมาจารย์เท่าไหร่ผมก็เลยมาเคลียร์ quest เคลียร์อะไรให้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยเจอเทคนิคนึงที่เป็นเทคนิคฟาร์มด่านที่เรียกได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะแต่ว่าผมเพิ่งรู้ไงเพราะว่าตอนแรกผมเล่นเซิร์ฟ1เลยใช่ไหมเล่นเซิร์ฟแรกเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันมีระบบวิธีหรือว่าวิธีนี้ด้วยก็อันดับแรกนะครับไปที่ตัวของยุทธภพใช่ไหม แล้วก็ไปที่ตัวของรวมทีมเพื่อนรบครับก็คือสามารถปาร์ตี้กับเพื่อนได้ซึ่ง dungeon ตัวนี้นะครับมันจะเป็น dungeon ที่สามารถฟาร์มหา rune ระดับต่างๆได้ซึ่ง rune ตัวนี้ก็จะบวก status พิเศษให้เราไม่ว่าจะเป็นพวก Attack Speed นะหรือว่าการโจมตีแล้วแบบได้รับ damage น้อยลงอะไรก็ว่ากันไปมันเป็น rune ที่เอามาเข้าคู่กับตัวละครเราแล้วทำให้เราเก่งขึ้นแล้วคราวนี้ถ้าใครเล่นเซิร์ฟใหม่อ่ะจะผ่านได้ยากมากผมจำได้ว่าพลังผม 400,000 นะผมยังมาแค่ระดับ4แค่นั้นเองถึงระดับ4นะพลังผม 400,000 นะตัวเก่านะครับแต่ว่าปัจจุบันไอเดียของคุณเดียโบเนี่ยพลัง 600,000 แต่ทำไมไปถึงได้ระดับ7เพราะว่าระบบนี้สามารถชวนเพื่อนข้ามเซิร์ฟได้ ผมจำได้เลยว่ามีคนมาแบกผมอะพลัง 1,400,000 เว้ย เนี่ยเราสามารถให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยเราได้เลยเพราะฉะนั้นลองกดไปดูครับมีคนที่ 1,800,000 1,400,000 1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามาช่วยเราก็คือสบายไปแล้วก็ตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน6เนี่ยจะใช้ตัวของตั๋วเนี่ยแค่1ใบเท่านั้นเราสามารถรับฟรีได้วันละใบแต่ว่าตั้งแต่ระดับ7เป็นต้นไปเนี่ยจะใช้ตั๋ว2ใบเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยไม่สามารถลงได้ผมกะว่าจะมาลงตัวเนี้ยเพื่อฟาร์มหาพวก rune ที่มันเป็นระดับสีส้มประมาณนี้นะครับเพราะว่า บอกเลยว่าคือ rune เนี่ยหายากจริงๆนะครับ rune หายากเลยแล้วก็ที่เพื่อนๆบอกมาว่าไอตัวพวกอาวุธนะครับอาวุธที่มันเป็นตัวของ ตรงเนี้ยแพ็กเกจนะครับที่มันเป็นพวกอาวุธสีส้ม 5 ดาว 4 ดาว หรือว่าสีม่วงเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อเลย เพราะว่ามันสามารถหาได้ง่ายๆ ถ้าจะซื้อไปซื้ออาวุธสีแดง ซึ่งจริงเหมือนเพื่อนๆบอกมาเป๊ะเลย เพราะว่าปัจจุบันน่ะการฟาร์มอาวุธนะครับไปที่ยุทธภพเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ตัวของอันนี้ครับงานทดสอบมีดนะครับ ตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าการตีบอสเนี่ยเราจะได้พวกแต้มตัวนี้มา แล้วถ้าใครยิ่งเพิ่มระดับด่านไปยากเท่าไหร่ใช่ไหมมันจะมีกล่องให้เราครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยตัวละครผมเนี่ยแบบไม่ได้ซื้ออาวุธแบบ4ดาว5ดาวของส้มเลยนะ แบบนั่งเล่นเหมือนเพื่อนๆบอกเลย ฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยไอตัวอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหม4ดาวส้ม3ดาวส้มอย่างเงี้ยนะครับเต็มตัวเลยเนี่ยบางตัวก็ยังมีแบบสีม่วงอยู่แต่ว่าเหมือนเพื่อนๆบอกเลยนะครับถ้าจะซื้อไปรอซื้อสีแดงทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย วันที่7เนี่ยมันจะปลดล็อกอีกระบบหนึ่งก็คือหนังสือล้ำค่านะครับหนังสือล้ำค่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคุณเดียโบเป็นคนเปิดเองเลยนะและแม่งโชคดีมากผมเปิดไป 200-300 กว่าอันน่ะได้แค่ 2-3 ใบเองระดับ SR แต่คุณเดียโบเปิดไปประมาณ200 ใบมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะได้หนังสือ SR คืออันนี้3เนาะ4ใช่ไหม5 6 7นะครับ8 9รวมๆกัน9ใบซึ่งหนังสือ SR เนี่ยแต่ละหนังสือเนี่ยจะบวกพลังประมาณ 3,900 ยังไม่นับตีบวกนะแล้วก็ได้หนังสือพวกระดับ R อย่างเงี้ยสีม่วงมาอย่างเงี้ยก็บวกพลังด้วยแล้วตัวเกมเนี้ยมันมีอัพดาวเพิ่มแบบเอฟเฟกเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาจัดเซตให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเฮ้ยเซตที่ผมเล่นปัจจุบันในการผ่านด่านไปได้ไกลขนาดเนี้ยมันใช้เซตไหนซึ่งต้องบอกก่อนว่าพลัง 600,000 เนี่ยยังไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าผมสามารถดันด่านได้ถึงระดับด่าน15ได้แต่ว่าก็มีเล่นมือบ้างเพราะว่ามันยากจริงๆ monster มันตีหมู่ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยตอนแรกผมใช้ตัวละครสายแท้งเป็นตัวของลุงใช่ไหม ลุงตีสุนัขเนาะแต่มันยืนไม่ไหวครับตัวละครแท้งที่ดีที่สุดในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับมันคือตัวนี้ เพราะว่าอะไรผม reset ตัวนี้เลยนะตอนแรกทำประมาณ4ดาวพระอาทิตย์ใช่ไหม reset มาทำตัวนี้เพราะว่าเปิดตัวละครได้เยอะนะในช่วงนี้หลักๆเลยความโหดของแกคือถ้าเราอัพตัวละครมาถึงระดับดาวพระจันทร์ใช่ไหมระดับดาวแดงเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์นี้เลยทุกๆการลดเลือด 8% จะได้รับ damage น้อยลง 5% สามารถลดได้สูงสุด 35% ตัวละครเนี่ยโดยปกติเราต้องอัพตัวแท้งมาคู่กับตัว damage ถูกไหม มันถึงยืนได้ในด่านแต่ผมเล่นตัวนี้ปุ๊บผมเอาตัวแบบไอตัว item ไปอัพ damage ของตัว damage 3ตัวเลยนะครับแล้วตัวนี้เลเวล1จบครบในตัวเดียวเพราะว่ามันสามารถลด damage ได้แล้วคราวนี้มันจะเอามา combo กับหนังสือ skill ครับที่เป็นหนังสือของสายหมัดนะครับมันจะเป็นตัวของลด damage นะ ตัวนี้ครับสังเกต skill เริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็นการลด damage ที่ได้รับ 10% ทั้งทีมแล้วถ้าเราอัปเกรดมาเนี่ยนะครับทุกๆครั้งที่แบบว่าเลือดลดเนี่ยนะครับมันจะได้รับ damage น้อยลงด้วย 7.5% ทุกครั้งที่เราเสียเลือด 10% นะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเอามา combo กับตัวเนี้ยไอตัวข้างหน้าแม่งยืนยาวๆแล้วทีมปัจจุบันของผมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเล่นเป็นประมาณไหนเนาะแต่ว่าของผมเนี่ยจะเล่นเป็นเซต skill ที่ จะเพิ่ม damage 20% ของสาย Assassin นะครับต่อเลเวล ต่อเลเวลนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่ามันเป็น skill ไหน ผมเล่นเป็นตัวนี้เริ่มต้นมาเลยเนี่ยผมจะเล่นหลัวจิงจือก่อนใช่ไหมซึ่งหลัวจิงจือจะเลเวล2เลยสตาร์ทใช่ไหมครับแล้วหลัวจิงจือเนี่ยสามารถอัปเกรดไปถึงระดับเลเวล6ได้เพราะฉะนั้น skill ตัวนี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์พลังโจมตี 20% ต่อ1เลเวลของสายอาวุธลับเพราะฉะนั้นถ้าหลัวจิงจือ6เลเวลใช่ไหมมันจะบวกพลังให้ตัวเขาเอง 120% นะครับผมจะเล่นตัวนี้ก่อนเลยเนาะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวของสาย ไอตัวนี้นะครับที่เอาไว้ฟื้นฟูเลือดเรา บอกเลยว่ามันจำเป็นมาก ลดเลือด 4% สูงสุดทุกวินาทีนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดสูงสุด 2.5 วิทุกๆวินาทีเหมือนกันมันจะลดประมาณ4ครั้ง 1 2 3 4 แล้วก็จะฟื้นฟูเลือด 1 2 3 4 มันจะเป็น step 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 ของมันซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้เรายื้อ monster หรือว่ายื้อบอสก่อนที่มันจะตีเราตายได้ช่วงแรกๆอาจจะไม่มีผลครับแต่ช่วงที่แบบประมาณ phase 60% น่ะที่ monster ตีไกลแล้วแม่งแห่กันมาน่ะแล้วเรากำลังจะตายเนี่ยถ้าเราไม่มีตัว skill ฟื้นฟูตัวเนี้ยตัวละคร heal เราฟื้นเลือดไม่ทันครับอันนี้มันจะเด้งเลือดขึ้นมาคือช่วงประมาณเลือดเหลือ 60% น่ะมันจะลดเลือดน้อยมากเพราะว่ามันลดเลือดสูงสุดใช่ไหมแต่คราวนี้มันเพิ่มเลือด 2.5% น่ะมันเพิ่มจากเลือดสูงสุดของเรามันจะเด้งขึ้นมาเลยเยอะมากๆนะแล้วมันเอาไป combo กับไอตัวลุงอ้วนใช่ไหมซึ่งลุงอ้วนน่ะถ้าลดเลือด 8% มันจะได้รับ damage ลดลง 5% ถูกปะแล้ว skill เนี้ยมันจะลดเลือดเราเหลือประมาณ 60% เป็น base หลักของมันลุงอ้วนจะแบบถึกมากแล้วไม่ตายแล้วมันจะยืนได้นานมากๆนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงที่เรียกได้ว่าผมมองว่าขาดไม่ได้นะ เป็น skill โจมตี critical ครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ครับเพิ่มอัตราติด critical 15% แล้วก็ critical damage เนี่ย 150% อันนี้เป็น skill ที่ 3 ที่เอามาไว้ใช่ไหม แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยในปัจจุบันนะผมเล่นตัวนี้ครับลด damage ที่ได้รับ 10% เพราะว่ามันดีมากๆนะตอนแรกผมจะไปเอาตัวนี้ครับก็คือเพิ่ม damage ตอน cri 100% แต่บางทีมันตายก่อน เพราะฉะนั้นลด damage 10% เนี่ยผมว่ามันชัวร์เหมือนกันนะครับแล้วก็คราวนี้ผมก็จะไปเล่นไอ้ skill อีกอันนึงก็คือติดเลือดไหล โจมตีมีโอกาส 25% ติดเลือดไหล stack ได้สูงสุด 5 stack ประมาณนี้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยบางทีก็จะไปเอาตัวของ damage ตัวนี้นะครับก็คือมีโอกาสลดพลังโจมตี 20% หรือว่าเพิ่ม damage สูงสุด 60% หลักๆเริ่มต้นมาถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะเอาฟื้นฟูเลือดแล้วก็ลดเลือดก่อนใช่ไหมที่เป็นสาย support แล้วต่อจากนั้นน่ะผมจะไปเอาบวก damage ของสายนินจานะครับหรือว่าสายอาวุธลับเนี่ย 20% ให้ตัวหลูจิงจื่อใช่ไหมแล้วต่อจากนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะเอาอัตราคี 15% ต่อด้วย มีโอกาสโจมตีติดเลือดไหลนะครับแล้วก็จะลด damage ของเรานะครับ 10% แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมี2ทางเลือกก็คือไปเพิ่ม โจมตีติด cri ใช่ไหมแล้วจะได้ damage เพิ่มขึ้น 100% หรือไม่ก็เอาไปเล่นไอตัว มีโอกาสลด damage นะครับตรงนี้ ใช่ไหมนี่ 20% หรือว่าเพิ่ม damage 60% อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมจะเล่นเป็นเซตนี้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นเซต PVP เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเล่นเป็นเซตไหนนะแต่ว่าเซต PVP ผมจะใส่ skill นะ เป็นตัวนี้เพิ่ม damage จอมยุทธอาวุธลับเพราะว่าตัวหลักของผมคือตัวแบกเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้โจมตีเลือดไหล แล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่มอัตราคี ก็คือไอตัวอัตราคี 15% แหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นหนังสือระดับ SSR ก็จะเพิ่มจาก 15% เพิ่มอีก 3.5% ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือบวกลมแรงก็คือโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 50% ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 5% นะครับแล้วทับซ้อนได้สูงสุด 10 ชั้นแล้วก็อีกอันหนึงก็คือลมแรงเนี่ยนะครับทุกๆ 1 ชั้นบวก Attack Speed 8% เน้นตีเร็วครับถ้าใน PVP นะแล้วอันสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะเอาก็คือเป็นลด damage 10% นะลด damage ที่ได้รับ 10% นะหลักๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเล่นเป็นเซตไหนเดี๋ยวผมต้องไปศึกษามาก่อนแต่ผมจัดเป็นเซตนี้นะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยเรียกได้ว่าตีบอสเนี่ยคือแทบจะอย่างที่บอกแหละตัวคุณเดียโบมันโหดกว่าคนอื่นเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเลเวลเนาะก็ 28 ใช่ไหมตอนอันดับตันนะคนอื่น 24 เนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเลเวลไป 36 แล้วนะครับ แล้วก็อันดับตรงนี้คือด่านใช่ไหมด่าน 13-1 ปัจจุบันเป็นด่าน 15 แล้วนะครับโอ้ยากมากเกมนี้แต่ละด่านกว่าจะผ่านนี่คือไปไกลมากแล้วก็อันดับตรงนี้เป็นอันดับตีบอสนะครับทำ damage ได้ประมาณ898 ล้านนะครับอันเนี้ยเมื่อวานเพิ่งผ่านไปเลยก็เป็น damage ชุดนี้อยู่นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็คือเป็น damage ของ เรียกได้ว่าเป็นค่าพลังนะครับ 617,000 นะครับที่2เนี่ย 260,000 เนาะที่3 200,000 นะครับประมาณนี้ก็น่าจะได้กว่าที่ 1 เหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของค่าพลังของหนังสือล้ำค่านะครับปัจจุบันได้ 62,000 อันดับ2เนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า 7 วันเนี่ยน่าจะกว่า คะแนนไปได้หมดเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกะว่าคือส่วนตัวผมเนี่ย บอกคุณเดียโบว่าถ้าวันที่ 7 นะครับมันจะมีตรงนี้ เราจะได้หนังสือล้ำค่ามา แล้วเราจะเลือกตรงนี้ครับ ก็คือเราจะทำให้ buff skill ของสายนินจาเนี่ยนะครับ เพิ่ม damage ขึ้นก็คือเป็นตัวนี้ damage สุดท้ายของจอมยุทธอาวุธลับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 3%เนาะจอมยุทธอาวุธลับนะครับ ทุกๆการ up 1เลเวลเนี่ยนะครับลดเวลาลมหายใจ 3.5% ไอเวลาลมหายใจเนี่ยคือรีกระสุนครับ สังเกตตอนยิงกระสุนหมดแล้วมันจะรีกระสุนมันจะเขียนว่าเวลาลมหายใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าตัวละครเราเป็นเลเวล5เลเวล6เนี่ยทุกเลเวลเนี่ยมันจะลดเวลา cooldown การเติมกระสุน แล้วพอเราเอาตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วเผอิญว่าผมมาเปิดได้จากกิจกรรมตัวนี้เว้ยกิจกรรมตัวเนี้ยมันเป็นตัวนี้นะครับ หนังสือระดับ SR ที่สามารถอัปเกรดอะไรก็ได้ ซึ่งการอัปเกรดเลเวลของหนังสืออ่ะมันจะเพิ่ม status พิเศษ ผมจะเอาไปลงกับหลัวจิงจือเลย เพราะว่าหลัวจิงจือมันเก่งมาก แล้วคราวนี้เราจะมาสาธยายหลัวจิงจือแล้วกันเนาะ ต้องบอกก่อนว่าในตัวละครทุกตัวปัจจุบันเนี่ยที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดในแต่ละสายนะ ตัวนี้หายากสุดนะสำหรับสายหมัด แต่ผมว่าตัวนี้เก่งสุด เพราะว่าเราเอามายืนแทงเว้ย เราเอามาลด damage ซึ่งตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอัพอะไรเยอะเลย ลด damage ได้แรงมากๆ ตัวนี้มันเป็นเน้นโจมตีไง เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเน้นว่าเก่งสุดเลย สายเวทเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเก่งสุดนะครับ แต่หลวงจีนผมปั้นมาแล้วประมาณ 4 ดาวพระอาทิตย์โคตรโหด โหดตรงที่เมื่ออัปเกรดถึงระดับแบบไอตัวระดับปลุกตื่นระดับเลเวล6อ่ะ มันจะยิง missile ออก 5 นัด แล้วมันจะชิ่งแบบทั้งแบบปะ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 แบบโอ้ยไม่โหดมาก ตัวนี้บอกเลยว่าโหดจริงๆนะครับ เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน โหดมากเลย บอกเลยว่าก้ำกึ่งแล้วกัน ผมว่าตัวนี้เก่งเก่งเก่งแบบเก่งมากๆ เก่งเล่นแทนได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าสาย support ก็น่าจะเป็นตัวนี้เก่งสุด แต่ว่าหลวงจีนเนี่ยเอามาแทนที่ได้ เพราะว่าหลวงจีนมันเน้น sustain เรื่อยๆนะครับเป็น heal ตัวเดียวแล้วก็ heal เรื่อยๆ heal เรื่อยๆ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะ heal เป็นทีละ hit เลย heal ฟึ่งเด้งเลือด heal ฟึ่งเด้งเลือดเลย แล้วก็ตัวนี้สามารถสร้าง damage เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แล้วก็สายดาบเนี่ยตัวนี้น่าจะเก่งสุดแล้วแหละนะครับ โจมตีมีการโจมตีทะลุ โจมตี 5 แยก แถมยังสามารถสร้าง damage แบบไอตัวปานเหล้าของเขาอะสร้าง damage over time แบบไปเรื่อยๆได้ แต่ว่าตัวละครที่เก่งพอๆกันก็น้องคนนี้นะไปหลิงเอ๋อเนี่ยเป็นการปล่อยตัวของปานกระบี่ทะลุ แล้วก็โยนดาบไปโยนดาบกลับมา เป็นตัวตีทะลุได้เหมือนกันใช้แทนกันได้นะครับ แล้วก็สาย ธนูเนี่ย นะไอสายตัวของนินจาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกันเนี่ยตัวเนี้ยภาษีในการเคลียร์มอนดีที่สุดในเกมเลย เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยโจมตีทะลุแน่นอน 100% ไม่มีจำนวนจำกัด ถ้าเป็นตัวอื่นจะมีทะลุได้ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวใช่ไหม ตัวนี้มี 10 ตัว 20 ตัวซ้อนกันแม่งทะลุหมดเลย แล้วถ้าอัปเกรดเป็นเลเวล 3 มันจะยิงออก 3 แยก แล้วมันจะยิงตรงกลาง ถ้าเราเล่นเป็นตัวหลักเราชี้เป้าไปตรงกลาง มันยิงทั้ง map เลยนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสออกนะธนูไฟอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสแบบใช้ธนูไฟ แล้วตัวนี้นะครับ เป็นโจมตีแล้วติด damage over time damage เผาไฟนู่นนี่นั่นด้วยเนาะ แต่ปัญหาคือตอนตีบอสน้องไม่ได้เก่ง เน้นเคลียร์ด่านจริงๆ แล้วหลัวจิงจือ ตัวเนี้ยหายากสุดแล้วนะในสายนี้ แต่ตัวเนี้ยออกง่ายรองลงมา แต่เล่นแล้วอ่ะ แม่งเก่งชิบหายเลยเคลียร์ map เคลียร์มอน ไออย่างที่บอกครับคือผมอัปเกรดถึงระดับ ถ้าเป็น3ตัวของ 3 ลูกไฟอ่ะมันจะมีโอกาสโยนพัดเพิ่มเติมใช่ไหมอีก 2 อัน แล้วพอมันโยนพัดเพิ่มอ่ะ แม่งทั้ง map เลยครับ ปังปังปังคือตายหมดเลย แล้วพอไปเจอบอสอ่ะไอตอนที่มันโจมตีพัดไปแล้วพัดกลับมาน่ะ เลือดบอสหายครึ่งหลอดเลย แรกๆเนี่ยบอสอาจจะไม่เก่งครับ แต่ว่าด่านหลังๆเนี่ยบอสเก่งมาก คือตัวละครคูเดโบว่าเก่งแล้วใช่ไหมแต่เจอบอสเนี่ยเกือบตายหรือเลือด 10% ถ้าไม่มี damage ของหลัวจิงจือนี่คือไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกันนะ น่าจะเก่งที่สุดแบบน่าจะเคลียร์ดีที่สุดในช่วงต้นเกมแล้วนะ ไม่นับแบบพวกไอตัวเต๋าหมาพวกอะไรนะ ไอตัวเนี้ยผมว่าน่าจะแบบเป็นตัวที่แบบเคลียร์ดีสุดแล้ว ถ้าจะเทียบกันเนี่ยเผลอๆน่าจะเก่งที่สุดในสายนี้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยในมุมมองผมและการจากเล่นมาเนี่ยแม่งมีประโยชน์สุดและมันโหดมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นน้อง ชิงหลินแล้ว แล้วผมเติมไป10,000กว่าบาทปั้นน้องมาแล้วนะ ผมยังมองว่าไอ้เหี้ยนี่ยังโหดกว่าเลย โหดกว่ามากๆ เพราะมันตีบอสเนี่ยเกมนี้อย่างที่บอกมันไม่ได้มีแค่เคลียร์มอนไงเคลียร์ด่าน มันยังมีอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ที่ต้องตีบอส อย่างเช่นอีเวนต์ตัวนี้ใช่ไหมอีเวนต์นี้ก็ต้องตีบอส อีเวนต์กิลอย่างเงี้ย กิลก็มีตีบอส ซึ่งตีบอสได้แต้มเยอะก็จะมีโอกาสได้ของที่มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือมันต้องปั้นตัวตีบอสมาด้วยไง หลัวจิงจือมันเลยเก็บหมดทั้งตีมอนตีบอสเนี่ยบอกเลยว่า easy นะครับ เก่งมากเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าวันที่ 7 เนี่ยเต๋าหมาจะเข้ากลายเป็นว่ามันไม่เข้า แสดงว่ามันน่าจะออกไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวละครใหม่ที่เป็นเซต collab เป็นตัว EX ตัวใหม่เข้ามา ถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นฟงหวินของไอตัวของนิยายนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น หวินมั้งนะครับเอ้ยเป็นฟงหรือเป็นหวินวะที่มันจะเป็นตัวใช้ดาบไฟนะครับ ที่มันแขนเป็น กีเลนตัวนั้นผมจำไม่ได้ว่าชื่อฟงหรือหวินนะแล้วก็ตัวที่2ล่าสุดเข้าเมื่อ2สัปดาห์ก่อนของเซิร์ฟจีนนะครับจะเป็นตัวใช้ดาบน้ำแข็งที่มันมี skill ลม หลักๆปัญหาคือแม่งมาเป็นสายแท้งทั้ง2เลยไอ้เหี้ยเป็นตัว collab ระดับ EX เหมือนกันนะครับปัญหาคือยังเสือกมาเป็นตัวสายแท้งทั้งหมดอีกคือโคตรงงเลยคือผมแบบอะไรของมึงวะเนี่ยนะครับคือต้องเลือกเอาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย ผมรอให้มันมีตัว collab อะไรเข้ามาใหม่สักตัวหนึ่งก่อนนะเพราะว่าเราปั้นตัวมาเก่งใช่ไหมแต่ตัว collab อะมันมี4 skill ไง ไอตัวของ เถามาเนี่ยมันมี4 skill แล้ว status มันสูงไปกว่าเพื่อนอ่ะกลายเป็นว่ามันเก่งกว่าตัวอื่นเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโอ้โหอยากให้มันเข้าจังเนาะแต่ว่ามันก็ออกไปแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะรอตัวใหม่แล้วก็เซิร์ฟ61เนี่ยเหมือน spoil ตัวละครใหม่น่าจะเป็นไอตัวผู้เฒ่านะเพราะมันมี skin ครับ มันมี skin ของไอตัวผู้เฒ่าที่มันเป็นสายแท้งซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันน่าจะดีที่สุดในสายแท้งแล้วถ้าไม่นับแบบไอตัวอ้วนเนาะเพราะว่าไออ้วนเนี่ยมันเอามาใช้เป็นตัวธรรมดาที่แบบสามารถหาได้จากกาชานะถ้าเรามาดูกาชาเนี่ย ตัวละครที่สามารถมีได้คือจะเป็นพวกนี้ในอนาคตก็ยังจะมีแค่นี้นะครับแต่ตัวละครตัวอื่นที่เข้ามาใหม่จะเป็นตัวละคร limited ที่ไม่เข้าตู้ธรรมดา ซึ่งมันจะมีตัวสายเวทใช่ไหมที่เป็นตัวล่าสุดของเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็จะมีตัวที่เป็นลุงหนวดของสายแท้งน่ะไอตัวนั้นคือสามารถสร้าง barrier มาให้เราได้ยืนได้นานๆผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวลุงนั่นแหละนะครับที่เป็นปรมาจารย์ที่สร้างสำนักเต๋าอ่ะไอตัวลุงของสายแท้งก็ถ้าเข้ามาน่าจะได้เปลี่ยนเพราะว่าตัวนี้เราสามารถ reset ได้นะครับจากตรงเนี้ยที่มันมี reset เนี่ยเราสามารถ reset เอาทรัพยากรเนี่ยไปอัพตัวอื่นต่อได้ประมาณนั้นก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นคือ reset ปุ๊บแล้วก็ค่อยไปอัพตัวอื่นต่ออะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันก็รอดูอ่ะผมคิดว่าวันที่8เนี่ยมีโอกาสที่ตู้ใหม่มันจะเข้ามาเพราะว่าเกม Idle ส่วนใหญ่เขาจะทำประมาณ7วัน standard ใช่ไหมพอวันที่8ปุ๊บเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่สามารถเล่นกับเซิร์ฟอื่นเข้ามาได้เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ ไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเลยก็เลยไม่ได้เติมต่อนะครับ ไอตัวที่แบบสังเกตไหมว่ามีเพชรอยู่ประมาณ120,000อ่ะรู้ไหมเติมอะไรเติมแค่ Battle Pass ครับไปที่ตัวของตราศึก ตราศึกเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มสุดแล้วนะครับเพราะว่าเราจะได้ของฟรีแล้วได้ของที่แบบเติมมาด้วยซึ่งซื้อในราคา899อ่ะ ได้ของโดยรวมอ่ะประมาณ 60,000 เพชรนะผมซื้อแค่2แพ็คอ่ะให้คุณเดียโบอ่ะแม่งเพชรประมาณ120,000อ่ะเพราะว่าผมอ่ะไล่เก็บแบบตัวไอ้ Battle Pass หมดเลยแล้วก็แพ็คอื่นไม่ได้ซื้อเลยเพราะมันไม่คุ้มครับอยากให้กิจกรรมมันเข้ามาใหม่เพราะว่ากิจกรรมตัวเนี้ยสังเกตมันต้องเติมเงิน149บาทแล้วมันจะได้ไม้ไผ่1อันซึ่งผมเปิดมาจนสุ่ม 20อ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบมันไม่มีอะไรให้เติมต่อแล้วอ่ะอยากเติมเพื่อแบบให้ได้ของเนาะก็หลักๆของพิเศษเนี่ยยังเหลือแค่3ชิ้นนี้ก็คือหนังสือระดับ SR นะครับแล้วก็ตัวละคร5ดาวแดงใช่ไหมแล้วก็ skin ครับซึ่ง skin น่าจะเลือกเป็นตัวนี้เพราะว่าเผื่อรอไว้ตัวใหม่มันเข้ามาเนาะก็หลักๆเนี่ยส่วนตัวผมอยากให้มันมีตัว EX ตัวใหม่มามึงเอาฟงหวินเข้ามาก็ได้ตอนนี้เพราะว่าตัวเกมน่าจะเปิดได้ประมาณ2เดือนแล้วปะครับเอ้ยใช่ปะวะเกมมันเปิดเดือนพฤศจิกาปีก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้เกมก็น่าจะเปิดได้ประมาณ2เดือนแล้วมีแค่เต๋าหมาตัวเดียวไงเป็นตัว Collab Limited อ่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มันมีตัวใหม่เข้ามาหน่อยเลยกันเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้เลยกันเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันว่าเฮ้ยตัวละครเราไปได้ไกลแค่ไหนนะครับปัจจุบันตัวละครจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือมี3ลูกไฟใช่ไหม มี5พระอาทิตย์5พระอาทิตย์4พระอาทิตย์แล้วก็2พระอาทิตย์ประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัวเนี้ย ถ้าจะอัปเกรดขึ้นไปอีกเนี่ยแม่งหนักครับ มันต้องใช้ตัวละครซ้ำ2ตัวไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ใช้ตัวละครสายเดียวกัน3ดาวแดงไม่ใช่ปัญหาไอ้เหี้ยนี่ปัญหาเลย1พระอาทิตย์สายไหนก็ได้โอ้กูเครียดเลยแม่งมันใช้ทรัพยากรเยอะมากในการปั้นครับเพราะฉะนั้นโอ้กว่าจะขึ้น4ลูกไฟได้นี่หนักเลยแต่ว่าปัญหาคือขึ้น4ลูกไฟก็ยังไม่คุ้มเพราะว่า ถ้าจะเอาให้คุ้มอ่ะมันต้องมาขึ้นถึงระดับตรงนี้ครับระดับดาวเงินมันจะ level up เป็นขั้น7แล้วทุกครั้งที่เรารีกระสุนเสร็จอ่ะมันจะโยนพัดขนาดใหญ่มันจะได้เอฟเฟกต์ใหม่แล้วเลเวลเราจะเพิ่มอีก1เลเวลเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าทำ3ลูกไฟให้ตัวอื่นพร้อมๆกันน่ะน่าจะดีกว่านะก็น่าจะปั้นตัวนี้3ลูกไฟใช่ไหมแล้วก็จะปั้นตัวนี้3ลูกไฟเพราะว่าใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วแต่ว่า2ตัวเนี้ย มีโอกาสที่น่าจะได้เปลี่ยนเพราะว่าตัวละคร มันเข้าตู้ธรรมดาเนี่ยจะเป็นของสายเวทไง อยากลองเปลี่ยนดูหรือตัวนี้อาจจะเข้ามาแบบเป็นตัวพิเศษก็ได้ของสายแท้งนะก็รอกันไปแล้วกันเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีให้เล่นดูนะครับมาสาธยายให้เพื่อนๆฟังเฉยๆแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวตอนไหนที่แบบทำตัวพร้อมหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาเล่นด่านเล่นอะไรให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคว่าเฮ้ยผมลองใส่ของชิ้นนี้ลองเปลี่ยนรูนลองอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นได้แค่ประมาณ7วันคนที่เล่นมาแล้วประมาณเดือน2เดือนน่ะแนะนำผมได้นะเหมือนเพื่อนๆมาบอกใช่ไหมว่าแพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจไอ้พวก ของที่มันเป็นระดับ3ดาว3ดาวส้ม4ดาวส้ม5ดาวส้มไม่ต้องซื้อหรอกครับไปรอซื้อทีเดียว พวกดาวแดงเลยอันนี้ขอบคุณมากๆเลยมีอะไรสามารถแนะนำผมได้เลยนะก็ถือว่าผมเป็นมือใหม่แล้วกันเพื่อนๆก็คือเป็นคนที่เคยเล่นแล้ว1เดือน2เดือนเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเก่งกว่าผมแน่นอนเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมของเกมปรมาจารย์จอมยุทธนะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยจากเติมราคา 2,990 เหลือ 2,400 แค่นั้นเองเผื่ออยากเติมแล้วอยากเท่ไปพร้อมๆกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ